สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับและให้กำลังใจพี่ๆ เอฟ ซี ที่ไปทำงานต่างประเทศด้วยนะครับให้กำลังใจหอบเงินหอบทองกลับบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องก่อนอื่นคือเก่าครับพี่น้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและเชียร์ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอดพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคนคนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลานน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนจะพูดเราไปรับชมคลิปนี้ก่อนดีกว่าครับ
เจอ หมอนไทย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 รูปไหม มาจากโรงเรียนโรงเรียนไหนนะครับ
ขอขอถ่ายด้วยสิ ส่งให้ด้วยนะเห็นไหมเราบอกแล้วว่าใช่พี่อุ๋งอิงเราบอกแล้ว ตัวจริงสวย
มาจากโรงเรียนไหนครับ
ของต้นใจ
เป็นอย่างไรครับพี่น้องสิ่งที่ท่านเห็น ไม่แตกต่างจากผมหนึ่งเลยครับรอยยิ้ม สองความประทับใจ ดีใจสุดๆคุณมองเห็นอะไรไหมหลายๆท่านเห็นหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กเยาวชนดาวรุ่งพุ่งแรง ที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการหมอลำอย่างเต็มตัว ดาวรุ่งพุ่งแรง และสิ่งที่เราเห็นณตอนนี้คือเยาวชนก็คือนี่แหละฐานเสียง เอฟ ซี หลาน้อย ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ไปว่าบอกไปคนลุกไปพี่น้องผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ไปว่านี่แหละครับพี่น้องหลาน้อยจะยืนได้นานไม่นานให้ดูตรงนี้แหละครับพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกเขาเรียกว่าดาวรุ่ง ดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาพร้อมกับเยาวชนที่ติดตาม มุมมองตรงที่เราเห็นตรงนี้คืออะไรครับพี่น้องนี่แหละครับฐานเสียงหลาน้อย หลาน้อยจะดังไปอีกยาวไกลหลาน้อยจะดังไปอีกยาวนาน เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง เอฟ ซี ไป เรื่อยๆเยอะเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆทุกแห่งหนทุกพื้นที่ ผมเคยพูดเสมอครับพี่น้อง หมอลำอยู่ได้เพราะใครอยู่ได้เพราะนายทุนหรือเจ้าภาพ เจ้าภาพอยู่ได้เพราะใครก็เพราะ เอฟ ซี ของ ศิลปินนี่แหละครับพี่น้องและก็เป็น เอฟ ซี ของวงหมอลำนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่ออกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านกพึ่งฟ้าปลาพึ่งหนองคอยข้องเกี่ยว ทุกอย่างมันข้องเกี่ยวกันไปหมด ถ้าหลาน้อยเดินไปเที่ยวไปประชาสัมพันธ์ไป ทุกคนที่ไม่เคยเจอตัวจริง เพราะว่าอย่าลืมว่าบางคนเขาไม่สะดวกที่จะไปดูตอนกลางคืนแม่นว่าครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นฐานครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง หลายๆท่านติดตามทางโซเชียล หลายๆท่านติดตามทางขอบเวทีแม่นว่าครับพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ติดตามทางขอบเวที แม้กระทั่งหลายๆท่านติดตามทั้งโซเชียลและขอบเวที สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้นี่แหละครับพี่น้อง พื้นฐานของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนเชียร์ทางโซเชียลเขาไม่เคยเจอตัวจริง พอไม่เคยเจอตัวจริงเห็นไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าจริงหรือไม่จริง แต่ลักษณะได้เสื้อได้ เขาเลยตัดสินใจ นี่แหละครับพี่น้องผมกำลังจะบอกว่าหลาน้อยกำลังจะประชาสัมพันธ์ โปรโมท เที่ยวยังไงให้โปรโมทสาวน้อยเที่ยวยังไงให้โปรโมทองค์หญิงเพชรบ้านแพง หลาน้อยไปทุกพื้นที่ทำให้เห็นแล้วว่านี่คือทุกคนในประเทศไทยรู้จักอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งดังจริงไหมขนาดเยาวชนตัวเล็กๆเขายังรู้จัก เป็นไปมากกว่านั้น ที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือเขาไม่ใช่คนอีสาน ก็ลองวิเคราะห์ดูสิล่ะ นี่คือศิลปินวงหมอลำที่ต้นกำเนิดจากภาคอีสานแต่เนี่ยอุ๋งอิ๋งกระจายไปแล้วครับพี่น้องภาคเหนือ ภาคใต้ภาคตะวันออก ภาคกลาง ดีใจครับ ดีใจภูมิใจ ที่คนรู้จักเยอะแม้กระทั่งเยาวชน หลายๆท่านอันนี้ไม่ได้พูดให้โลกสวยหลายๆท่านอายุเยอะวันข้างหน้าอาจจะสู้ไม่ได้ไปไม่ได้ต่อไม่ได้แต่ท่านประทับใจเถอะภูมิใจเถอะ มีเยาวชนเขากำลังติดตามหลาน้อย ไม่แปลกใจที่ผมเป็นเด็กสมัยก่อนติดตามศิลปินยุคเก้าสิบ ผมก็เป็นเด็กในวันนั้นจนณตอนนี้ผมอายุเท่านี้ผมก็ยังติดตามหรือดูศิลปินที่เขา อยู่ช่วงนั้นที่ก็เป็นวัยรุ่นแล้วเขาร้องเพลงยุคเก้าสิบ ก็นั่นไงผมกำลังจะบอกว่าฐานเสียงหลาน้อยตั้งแต่นี้ไปจนถึงหลาน้อยเด็กกลุ่มนี้วันข้างหน้าอายุสามสิบเก้า สี่สิบหลาน้อยก็อายุมากกว่าเขาไม่กี่ปีเขาก็ยังติดตามและดูแสดงว่าฐานเสียงหลาน้อยจะดังไปอีกยาวไกลดังไปอีกยาวนานไม่ใช่เฉพาะศิลปินวัยกลางคนและอาวุโส นี่แหละครับความสุดยอดข้อดีของการสร้างดาวรุ่ง ข้อดีของ ดาวรุ่งพุ่งแรงดังขึ้นมา ดูไปนานๆแม่นบอกครับพี่น้องนี่คือความสุดยอด ศิลปินเยาวชน ดีตรงนี้แหละครับพี่น้อง เหมือนเรายุคเก้าสิบติดตาม รุ่นพี่สมัยก่อนไม่อยากเอ่ยนามเนาะครับเนาะคือเรารู้อยู่แล้วว่ายุคเก้าสิบมีศิลปินท่านไหนบ้าง ดีใจประทับใจผมภูมิใจนะ ที่เห็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆแม้กระทั่ง เยาวชนสุดยอดของบ้านหนองคูที่ไปหาหลาหน่อย ผมยังสู้สุดยอด เขาเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านตรงนั้น เป็น เอฟ ซี หลาน้อยตรงนั้น คุณเชื่อไหมเนี่ยต่อไป เขากลุ่มนี้แหละ จะมาติดตามหลาน้อย จะมาเชียร์หลาน้อย เหมือนกับเยาวชนที่ผมเอาลงให้ดูตั้งแต่ต้นคลิป ดีใจภูมิใจมีความสุขที่เจอ ที่ได้เห็น แม้กระทั่งเห็นหลายๆท่านที่อาวุโสมาติดตามมาขอถ่ายรูปหลาน้อย หลาน้อยไปท่องเที่ยวคนรู้จัก ผมดีใจภูมิใจเสมอ สิ่งที่ผมจะนำพูดมาพูดณตอนนี้คืออะไรรู้ไหม ผมภูมิใจดีใจได้เห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ อยากเห็นภาพแบบการแบบนี้ไปอีกยาวนาน ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไป คนจะติดตามหลาน้อยมากกว่านี้ ร้อยเท่าพันเท่า ทำไมถึงกล้าพูดล่ะ หลาน้อยกำลังจะไปทำอะไร รายการทีวี รายการทีวีที่ออกทางช่องทีวี หลาน้อยกำลังไปถ่ายทำ ไปบันทึกเทป ต่อไปนี้หลาน้อยเริ่มออกรายการทางทีวีเยอะขึ้น โซเชียลไม่ต้องพูดถึง YouTube ไม่ต้องพูดถึง ต่อจากนี้ตลาดตลาดทีวี ปังแน่นอน หลาน้อย ผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ฤดูกาลนี้ปังแน่นอน คนติดตามหลาน้อยเยอะกว่าเดิมแน่นอน เพราะอะไรหนึ่งหลาน้อยเก็บตัวซุ่มซ้อมอย่างดี พลังเสียงพลังสุดยอด แม้กระทั่งหลาน้อยมา sound check นิดเดียวโอ้ยขึ้นฮอด ฟ้าเปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดหลายพี่น้องดีใจครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าต่อจากนี้หลาน้อยจะมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปังแน่นอน ขนาดเราเข้ามาแล้วยังออกมาได้ แล้วเยาวชนที่เขาเข้ามาแล้วเขาจะออกได้ไหม แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนและประเทศชาติ ดาน้อยสร้างปรากฏการณ์เกิดขึ้น ทุกคนดีใจภูมิใจ ผมพูดทุกครั้งด้วยความสุข ผมพูดทุกครั้งด้วยความเต็มใจ เพราะผมเห็นหลานน้อยมีความสุข ผมก็มีความสุข เห็นเห็น เอฟ ซี เพิ่มขึ้น ผมก็มีความสุข ในฐานะเป็น เอฟ ซี เราย่อมดีใจเสมอ ที่ศิลปินของเราดังขึ้น ดังขึ้น ปังขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายได้สุดแล้วครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ